เอ้า มันมาหลุดอย่างมื้อนี้เนี่ยงานก็แห้งฟ้าวอยู่มีทันสงกรานต์มาเนี่ยบัดเนี่ย เอาเบนเบนเบน เจ้าก่อนเจ้าก่อนไปซื้อเล็บรถขุดให้อ้ายได้มันหายไปไหนก็บ่รู้ว่ะไปเบิ่งศูนย์คูโบต้าเด้อ
อืม
แต่ว่าเฮาบ่เฮาบ่ได้สั่งเขาไว้มันสิมีหรือเปล่าไปดูก่อน
ได้ได้ ครับครับ
ศูนย์คูโบต้าเพชรบูรณ์เด้
ครับพอดีนะค่อยเข้าไปเบื้องอะไรในเมืองพอดี
เอ้ยฟ้าวนำสงกรานต์อยู่นี่ไปทันสงกรานต์เขาบ่เนี่ย
ทันทันทันได้ได้
ไปเบิ่งให้ได้ โอเค
ก็ไปเช็ค
อะไหล่แท้คูโบต้าพร้อมหน้างานไม่มีสะดุดสวัสดีค่ะ วันนี้คุณพี่รับอะไรดีคะ
ค่อยอยากได้เล็บขุดสับตันมีบ่
มีค่ะ
โอ้ดีคักแล้วอะไหล่ตัวอื่นมีอีกบ่พวกล้อขับเคลื่อนกรองน้ำมันมีบ่ครับ
มีค่ะ
โอ้
โอ้ดีคัก
ดีคัก
เอาอ้ายได้แล้วของบ่ต้องสั่งของมีพร้อมตลอดหน้างานบ่มีสะดุดเลย
โอ้ เยี่ยม เยี่ยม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 
ครับ
งานเราเสร็จทันแน่นอนเนี่ยเสร็จทันสงกรานต์แล้วสุดยอดโอ้ดีจังหน้างานบ่มีสะดุดอะไรพร้อมไปมื้อใดก็ได้